สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อีพี่นี่นะครับผมบาวาทีพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มาหาของดีง่วงงามนะครับมาให้พี่ให้น้องเขาได้ชมสำหรับผู้กำลังหางัวดีใส่แม่ลูกนะครับผมอ่าใจใหญ่ๆเป็นแม่ลูกครับพี่น้องอีพี่นี่มาพอแล้วครับพี่น้อง นะครับอย่าผ่าชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องจังอยู่ในกล่องตอนนี้แหละครับ ลูกสาว เค เอฟ สามสิบเอ็ด กับแม่ครับพี่น้อง แบบซื้อสองได้สามเลยครับพี่น้องคู่นี้สำหรับผู้สนใจ นะครับหรือว่าแม่ลูกผู้ใส่ใหญ่แม่สูงหนึ่งร้อยหกสิบครับพี่น้อง อ่านะครับแม่ก็เป็นสัตว์นะครับสิพ่อเป็นสัตว์แล้วนะครับอีพี่นี่ก็มาอยู่คอกใดฟาร์มใดมือนี้ผมบาวาที่ก็ เดี๋ยวพาแนะนำกับเจ้าของคอกสำหรับ เอฟ ซี ผู้ยังไม่ได้รู้จักเพิ่นนะครับทักทายมันจังน้อยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมาโนดฟาร์มนะครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องลูกข้าวเหนียวแล้วก็ เอฟ ซี มาโนดฟาร์มนะครับผมกับมาโนดฟาร์มนะครับพิกัดอยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรกับศูนย์
ครับผม
เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับ
ครับผม
Facebook มาโนดฟาร์มบามันภาษาไทยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเพื่อนเต็มนะครับแต่ว่าอยากให้รับเพื่อนก็กดเข้ามาไอ้ตรงไอ้ Messenger ได้นะครับถ้าเข้ามาว่ารับเพื่อนแน่ก็ได้นะครับ
ครับผม
กามือนี้มีทั้งราคาแบบแสนกว่าก็มีราคาสี่หมื่นก็มีนะครับ
พูดนะครับพี่น้องนี้ไงเลย ครับ
ก็มีสองได้สามแล้วก็งัวทองแล้วก็งัวสาวหน่อยครับมื้อนี้ครับก็คุณภาพคือเก่าครับผม
ครับผม เอานะครับทายช่วงแรกๆครับพี่น้องกลางเว้นแดดฮ้อนๆครับพี่น้องสองสามมือมานี่สี่สิบองศาขึ้นทุกมือครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็เลยเอาแดดลงลมตกจักหน่อยนะครับผมแดดอ่อนๆพาพี่พาน้องเข้ามาเบิงนะครับเอามือนี้น้องเจงที่พาเบิงคูตัวไหนก่อนครับ
เอาเอาคู่นี้เลยก็ได้ครับนี่มันกำลังเอาคู่นี้เลยก็ได้ครับ
เอาคู่แรกเลยเนาะ นะครับเอาใครอยากเบิ้งสาวหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจังเบิ้งครับพี่น้องสวยพอแพ้กันกับสาวหน่อยตัวนี้เลยนะครับมีสาวหน่อยตัวนึงเปิดราคาครับเอาเบิ้งคู่แม่ลูกสวยๆนะครับผมมักลูกสาวเพิ่นนะครับ
เดี๋ยว ครับ ครับ
นะครับ
กระดูกใหญ่ดีครับ
นี่ครับ เอาเบิ้งแม่ก้อนก็ได้ครับพี่น้องแม่เป็นเฟรมสูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพี่น้องเห็นความใหญ่ความหนาของแม่เนาะครับเนาะนี่ครับเป็นความรู้ด้วยครับพี่น้องเลือกแม่บอกคันเลือกได้เฟรมแบบนี้นะครับเบื้องการทรงลูกของเพิ่นครับพี่น้อง
ครับ เบิ้งเบิ้งดูกเพิ่นโลดครับ
นี่ครับ นี่ครับกระดูกขาแม่กับลูกพี่น้องเบื้องตาหนอกกับเส้นหลังแม่กับลูกครับแกะแบบมาเลย
ครับ
นะครับที่เหลือเพิ่นกะได้จากพ่อมาพ่อสมควร นะครับผมสาวหน่อยตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เจ็ดเดือนครับผม
เอาลูกสาว เค เอฟ สามสิบเอ็ด อายุเพิ่งเจ็ดเดือนครับพี่น้องเบิ่งว่าเจ็ดเดือนครับยางใหญ่เลยนะครับเจ็ดเดือนอยู่บ้านพี่น้องกันผู้ใดเคยเลี้ยงงัวสิเห็นใส่นะครับว่ามันมีความแตกต่างกันถ้าใส่พันธุกรรมดีๆแล้วก็แม่บอกดีๆครับพี่น้อง
ครับ ครับซื้องัวให้เห็นแม่ครับซื้อลูกให้เห็นแม่ซื้อแม่ให้เห็นการจ่ายลูกสิล่ะครับ
นะครับ เอา ครับผมนี่ก็คือวิธีการเลือกแม่บอกแม่พันธุ์สำหรับผู้อยากจะเลี้ยงงัวพัฒนางัวหลายท่านเลี้ยงอยู่กับว่าเพิ่นคือบ่ได้คือเพิ่นนะครับให้เบิ่งว่าเฟรมแม่เป็นจังไดนะครับที่เหลือเฮาเติมพออาจจะได้จากพ่อเล็กน้อยนะครับแต่ว่าซอยได้นะครับซอยได้เสริมจากแม่ไป
ครับ
นะครับลูกตัวแรกคือตัวสองเพิ่นนี่
เป็นลูกตัวแรกครับลูกที่สองในท้องครับ
เอานะครับลูกแรกสองค่าทองเด้อครับพี่น้องสองค่าทองแม่ทองก็พอได้อยู่ตอนนี้บัดนี้
ครับ อ่าที เค ห้าเจ็ดเก้าทับหนึ่งครับ
ที เค ห้าเจ็ดเก้าทับหนึ่งเจ้าซิโก้เนาะ
ไอ้ ซิโก้ครับเป็นน้องไส้ของไอ้ที เค ห้าเจ็ดเก้าครับแลมโบครับ
อ่าน้องไส้ ที เค ห้าเจ็ดเก้านะครับจักเดือนแล้วครับในท้อง
ครับ สองเดือนกว่าแล้วครับ
อ่าท้องแบบร่วมเพศได้เนาะ
แม่นครับร่วมเพศครับ
สองเดือนกว่าๆอันตราซาวเรียบร้อย
ครับ
นะครับเปิดไว้หลายไปได้ครับคู่นี้บัดนี้
เปิดไว้เก้าหมื่นเจ็ดต่อรองได้ครับ
เก้าหมื่นเจ็ดต่อรองได้ไต่แสนงัวเฟมนี่แม่ท้องพร้อมนะครับผม
ครับ ครับ
ถ้าไผเบิ้งคลิปย้อนหลังไปก่อนสองปีตัดสินใจก็ได้ครับพี่น้องโคมนี่ผมว่ามีแสนสี่แสนหาแน่นอนนะครับเพราะว่าแม่ท้องแล้วนะครับแต่ตีราคาแม่ก็รักไก่แสนแล้วพี่น้องเดี๋ยวลูกนี่ก็สมัยตะกี้ก็อ่านะครับรักหกรักเจ็ดขึ้นเลยเนาะ
ครับ แม่ว่าแม่นน้อยได้ครับแม่ใส่ร้อยห้าสิบห้าเดี๋ยวผมไล่เบิ่งแม่
นะครับ นี่ครับ แม่สูงร้อยห้าสิบห้าครับพี่น้องเบิ้ง ใหญ่ทึ่งแม่ทึ่งลูกเบิ้งถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายใหญ่วัดส่วนสูงประกันให้เรียบร้อย
ครับ
นะครับเอา
เบิ่งข้างเดียวเลี้ยวเลยครับแม่มันสีทางนั้นกับว่ามีแป้วครับ
นี่ครับ มืออื่นหมอมาเห็ดเขาไห้ครับพี่น้องง่วยังอายุน้อยอยู่เด้อครับพี่น้องเห็ดเขาได้อยู่
กะ แม่นครับหัวแต่ แม่นครับหัวแต่เจ็ดเดือนลูกมันเดี๋ยวเฮ็ดเขาให้
อ่าเขาก็เจ็ดเดือนเนี่ยขุดเขาได้
ครับ
นะครับเพราะว่าง่วเป็นง่วเฟรมใหญ่
ครับ
นะครับเอานะครับผู้สนใจ ไต่แสนครับพี่น้องเก้าหมื่นกับอีก
เจ็ดพันครับ
เจ็ดพันบาทครับพี่น้อง
ถ้าถ้าไผงบบ่ฮอดนะครับอยากได้แต่ลูกแยกให้ครับผมแยกให้สามหมื่นเก้าต่อรองได้อีกครับ
ครับผม อ่าสามสิบเก้าต่อรองได้เฉพาะลูกเนาะ
ครับ ครับอันนี้เฮ็ดเขาให้ครับผม
อ่าเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย
ครับ ครับแต่แต่แม่นี่หกสิบเก้าครับผม
นะครับผม อ่าแม่หกสิบเก้า
ครับ
ผมว่าเอาคูดีกว่าคุ้มกว่าครับพี่น้องนะครับหาเงินเพิ่มอีกจักหน่อยได้ทั้งแม่ทั้งลูกไปอยู่ด้วยกันแม่กับท้องแล้วนะครับซื้อสองได้แบบสามเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
คุ้มแน่นอนนะครับ
เก้าหมื่นเจ็ดต่อรองได้อีกครับ
เอาลูก เค เอฟ สามหนึ่งแม่ท้อง
ท้อง
อ่าน้องไส้ที่ เคห้าเจ็ดเก้าเนาะ
และ แม่นครับ
นะครับเอาคู่แรกผ่านไปเอาจะได้ก็ได้เบิ้งคู่แม่ลูกแล้วขอเบิ้งอีกคู่หนึ่งสำหรับผู้อยากได้แม่ลูกแบบแม่ลูกผูได้ผูไปเป็นคอพันธุ์คุ้มฝูงพร้อม
แม่นครับ ครับ
นะครับนุ่มหน่อยลูกไส้พอได้ครับนี่
เป็นลูกซีไว้แท้ๆครับ
อ่าลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกแท้ใบหลอดครบนะครับเนาะ
แม่นครับ ใบหลอดครบครับ
ลูกแรกคือลูกสอง
เป็นลูกแรกครับ
ลูกแรกแม่พันธุ์ตีเอฟเนาะ
แม่บ้านตีครับ
บ้านตีเอฟแม่เป็นสายใดครับหูวะ
แม่เป็นลูกของซูเปอร์เอ็กครับผม
อ่าแม่เป็นลูกของซุปเปอร์เอ็กนะครับผมของโชควาสนาฟาร์ม
ครับ ครับ
เฟรมใหญ่ครับพี่น้องเบิ้งแม่เพิ่นสูงร้อย
ร้อยห้าสิบแปดวันหรอครับ
อ่าร้อยห้าสิบแปดวัดเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับอันนี้ลูกแรกเด้อครับพี่น้องนะครับเบิ้งส่วนสูงกระดูกกระเดี่ยวเฟรมใหญ่
ครับ ครับ ใหญ่ยาวครับ
เอาลูกไส้เดี๋ยวจะเดือนแล้วครับ
ลูกไส้ได้สองจะเข้าสามเดือนนี่แหละครับ
อ่าสองเดือนจะเข้าสามเดือนเอาเห็ดเขาพร้อมกันกับ
แม่นเฮ็ดเขาพร้อมกันครับตัวนั้น
อ่าเคสามหนึ่งเนาะนะครับเอามืออื่นหมอมาเห็ดเขาให้
ครับ
ครับแม่กะอ่าน่าจะกลายเป็นสัตว์แล้วเนาะ
ไอ้มื้อนี้มีน้ำออกครับเป็นนี้บวมๆแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นสัตว์บ่เดี๋ยวเบิ่งให้นะครับนี่
เอานะครับผม เอานะครับผมมือนี้ก็เป็นเครื่องบวมๆนะครับเนาะ
แม่นครับ
เป็นเครื่องบวมๆครับพี่น้องมือนี้ก็อ่ามีโอกาสที่จะเป็นสัตว์เร็วๆนี้นะครับเนาะสังเกตอาการแล้วสำหรับประสบการณ์ผู้เพิ่นเลี้ยง
ครับ
นะครับเป็นคู่แม่ลูกครับพี่น้องนุ่มรอเลย
ครับ
ลูกแรกพร้อมแม่ร้อยห้าสิบแปดวัดเรียบร้อยเปิดไปแล้วไปได้ครับคู่นี้
เปิดไว้เอาคนนี้มากน้ำนะครับแสนกับอีกเก้าพันต่อรองได้ครับ
แสนกับอีกเก้าพัน
ครับ
แม่เป็นลูกนะครับซูเปอร์เอ็กลูกไส้เป็นลูกอ่าซี
แม่นครับ อ่า ซี วายศูนย์เก้าหกครับ
วายศูนย์เก้าหกลูกแรกนะครับบอสตีเอฟได้พี่น้อง
ครับ
นะครับท้องนาคันไผอยากได้ตัวเมียชั่วๆกับเพื่อความสบายใจหาน้ำเชื่อแยกเพศมาใส่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับพี่น้องนะครับแล้วแต่ผู้ชอบเพราะว่าแม่เพิ่นสายมาดีแล้วซูเปอร์เอ็กครับพี่น้องใหญ่
ครับ
นะครับโดนใจแน่นอนตำนี้บ่มีนะครับเนาะ
บ่มีครับประกันให้ครับผม
เอานะครับผมสองคู่แม่ลูกผ่านไป
ครับ
นะครับเอาผู้อยากได้งวดทองเนาะ
เอาไม้ทองเลยก็ได้ครับ
เอาแม่ทองครับพี่น้องนะครับหลายท่านว่าโอ้ยแม่ลูกงบบ่ถึงเอาแม่ทองก็ได้ครับพี่น้องอ่าทองแก่แล้วผมเบิ้งแล้ว
ครับ อ่าแปดเดือนแล้วครับ
นะครับ แปดเดือนพี่น้อง
ครับ
นะครับอ่าล่าวนมลงแล้วครับพี่น้องเป็นทองแรกหรือทองสองครับ
ตัวนี้เป็นทองที่แรกครับผม
อ่าเป็นแม่ทองแรก
ครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อย
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดหูสายพอคุณพ่อแม่นี่
ครับ ไอเป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ท้องกับพ่อ
ไอซุปเปอร์แชมป์ครับผม
เจ้าซุปเปอร์แชมป์
ครับ
นะครับลูกชายซุปเปอร์เอ็ก
ครับ
ประกันท้องให้
แปดเดือนครับผม
แปดเดือนอีกเดือนเดียวคลอดครับพี่น้อง
ครับ
เอาผู้เด็กได้ไปรุ่นงบประมาณบ่หลายเอาแม่ท้องก็ได้ครับพี่น้องงบอาจจะบ่ถึงแม่ลูกนะครับเอาแม่ท้องก็ได้เปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
หกหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
หกหมื่นเก้าต่อรองได้ท้องแปดเดือนเดือนหน้าคลอดครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับเอาเดือนหน้าคลอดเป็นลูกของ
ไอ้ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เคเอฟ สามหนึ่ง ท้องกับซุปเปอร์แชมป์
ครับ
นะครับลูกไส้ซุปเปอร์เอ็กครับพี่น้องสนใจก็ทักทายมาโนดฟาร์มได้เดี๋ยวผมคืนให้มาชมตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ในตัวอำเภอเลย
ครับ แม่นครับ
นะครับผมขี่รถออกจากแยกไฟแดงมาประมาณสองกิโลเขามาหอดขอกเพิ่นครับพี่น้องนะครับใกล้ๆเลยนะครับ
ครับ พิเศษให้เลยครับแม่ทองแม่นี่ครับมื้อนี้
เอา นะครับผมใหญ่ครับพี่น้องผมมามักคู่แรกนะครับผมกระถามผู้ไทยนะครับ
มันได้สองได้สามอยู่แล้วครับ
<laughs> สี่สองได้สามผมเสียเงินนะครับว่าหอดแสนแต่ผมได้งัวสามตัวผมก็คุ้มแล้วครับพี่น้อง
ครับ
เฟรมใหญ่ๆเอาต่อไปเป็นงัวสาวนะครับเนาะ
เป็นว่าสาวครับ
อ่างัวสาวตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
เป็นลูกของไอ้ วี แอล Rojo Apache ยี่สิบสองทับเก้าครับ
อ่า วี แอล Rojo Apache ยี่สิบสองทับเก้าเป็นงัวสาวอายุจักเดือนครับ
ครับ อายุสิบสามจะเขาสิบสี่เดือนครับผม
อ่าสิบสามจะเข้าสิบสี่เดือนพอร้อยสี่สิบไปครับ
ไอ้ห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ
อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมสิบสามสิเข้าสิบสี่เดือนเด้อพี่น้อง
ครับ ครับ
เอาเด่นตัวนี้คือกระดูกกระเดี่ยวเนาะผมเบิ้ง
ครับ
นะครับเบิ้งเหลี่ยมโตแล้วไผหาแม่บอก เอาอยากได้งัวสาวนะครับสิเอาคู่กับสาวหน่อย ลูกสามหนึ่งก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ ตัวหนึ่งสามสิบเก้าครับ
เอา ตัวนี้หลายไปได้ครับบัดนี้
ตัวนี้เปิดไปสี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าสามเก้าบวกสี่เก้า
ครับ
บวกกันแล้วโทรมาต่อเอาครับพี่น้องอยากได้งัวสาว
ครับผม อยากได้งัวสาวไปเลี้ยง
ก็แยกน้ำเพิ่นก็ได้นะครับเอาตัวนี้เหลี่ยมตัวดี
ครับ
นะครับหนาลึกเนาะ
กระดูกดีครับ
นี่ครับ ผมว่าแม่บอกนะครับผมอ่าจังคูแรกเบิ้งในเห็นว่าครับทรงลูกดีขนาดใดคันพี่น้องหาแม่บอกกระดูกกระเดี่ยวยิ่งไงจังสี่ผัวหางลามลึกชีดก็ดีนะครับเนื้อเต็ม
ตัวนี้ขอเบิ่ง รูปแม่ได้ครับแม่ก็สูงร้อยห้าสิบห้าคือกันครับ
เอาเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบห้าเนาะ
แม่นครับแม่เพิ่นขายไปวังมือก้อนนี่ครับ
นะครับ นี่ครับมาโหนดแบ่งแม่ไปแล้วก็เลยเหลือแต่ลูกเนาะ
ครับ ไอ้ลูกเพิ่นจะมีตรงอันจมูกเพิ่นน่ะเป็นห้อยเมามันหัดแต่แต่น้อยครับเพิ่นบ่แม่นครับเพิ่น
นี่นะครับเนาะเห็นอยู่แล้วครับพี่น้องอันนี้เพิ่นฝึกใส่เมาอาจจะ
แต่น้อยครับ
อาจจะเป็นเพราะเพิ่นดิ้นเนาะ
แม่นครับเรา
ดิ้นก็เลยถลอกนิดนึง
เราเพิ่นบ่ยะเมาออกไหมครับมันมันใหญ่เหรอเพิ่นบ่ยะเมาออกไหมครับ
เอา เมาตึง
แม่นเมาตึงก็เลย
นะครับขุมตึงครับพี่น้องก็เลยขูดสันจมูกนิดนึง
แม่นครับ ครับ
ก็บ่มีผลครับพี่น้องนะครับเป็นเพียงแผลขูดถลอกซื่อ
ครับ ครับ
นะครับเอาละค่ายรอบนึงนะครับผม
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
สี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับพี่น้องสนใจทักทายมาได้คู่แรกนะครับแม่ลูกซื้อสองได้สามเปิดไว้ที่
ครับ ครับ ไอ้เก้าหมื่นเจ็ดพันครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับคู่ที่สองแม่ลูกตัวผู้
แสนกับเก้าพันต่อรองได้ครับ
แสนกับเก้าพันลูกซูเปอร์เอ็กเนาะ
ครับ แม่นครับ
เอาแม่ลูกซูเปอร์เอ็ก
ครับ
ลูกไส้เป็นซีไวศูนย์เก้าหก
แม่นครับอยากอยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับไอ้โคมซูเปอร์เอ็กนะครับ
โอ้ยครับพี่น้อง นะครับเมื่อกี้ผมกับว่าได้ซุ่มครับก็ได้ผมยืนอยู่ไกลผมก็ว่าแม่นี่ก็ว่าใหญ่คักล่ะพี่น้องนะครับเป็นวัวที่อ่านะครับน้ำนมดีนะครับพี่น้องเบิ้ง
น้ำนมดีครับ
นะครับเบิ้งน้ำนมครับ
น้ำนมดี
เบิ้งครับ
ลูกลูกกินนี่แตกยวกๆเลยครับ
นี่ครับพี่น้อง ใหญ่นะครับผมตัวนี้รับประกันให้ใหญ่มาก
ครับง่ายครับ
นะครับอ่าถ้าพี่น้องมาเห็นตัวจริงนะครับถูกใจแน่นอนครับพี่น้องซูเปอร์เอ็ก
ตัวนี้ง่ายครับ
นะครับท้องนาก็จังอ่าเน้นเอาตัวเมียเอาครับพี่น้องนะครับลูกภูนี่ก็แย่เป็นเบ้าแต่เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์อ่านะครับหรือจะส่งต่อให้สายขุนเพิ่นเอาไปก็ได้
ครับ
นะครับก็ถือว่าแม่เฟียมใหญ่ขนาดนี้
ถ้าแม่รุ่นนี้โอ้ยลูก
ขุนขึ้นแน่นอนครับพี่น้อง
ลูกบ่ต้องห่วงเลยครับ
ลูกก็ต้องห่วงเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้นะครับจะเอาไปขุนก็ดีครับพี่น้องนะครับพอคุ้มฝูงนี่แห้งได้เลยนะครับสนใจก็ทักทายมาโนดฟาร์มมาได้
ครับ ครับ
นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มาเบิงมีแต่ของดีมาทุก อี พี ก็บ่เคยผิดหวังมาโนดฟาร์ม
ครับ
นะครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมช่องทางการติดต่อถ่ายคลิปไว้จังไว้นะครับผม
ครับ ครับผมกับ Facebook นะครับมาโนดฟาร์มบามั่นนะครับหรือหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ครับไอ add ตรงเบอร์โทรนะครับเป็นเพิ่มเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งครับผม
ครับผม
อ่าพิกัดกับอยู่บ้านสะบัวตำบลกำลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผมรถส่งมีบ่ครับ
ครับ อ่ารถส่งมีให้แบบ วี ไอ พี เลยครับผมฮอดหน้าบ้านเลยนะครับ
เอานะครับบ่ต้องกังวลว่าสิมาอัดมาแหย่กันส่งแบบ
ครับผม
วีไอพี
ครับ
รับประกันนะครับผมเอกสารใบหลอดครบนะครับเนาะ
ครับ ครบครับผม
เอานะครับงวดทองก็ตรวจซ้ำได้
ครับ ซ้ำได้ครับ
นะครับอ่าไผบ่แน่ใจก็เอาอ่านะครับทีมงานที่อ่าไว้ใจได้มาตรวจไขว้กันก็ได้เนาะอ่าตรวจแย่งกันเลยก็ได้
ครับ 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 ครับผมบ่บ่มีปัญหาครับคือถ้าถ้าประกันให้ก็คือท้องท้องครับผม
ครับผมเอานะครับสำหรับผู้สนใจมื้อนี้ก็ที่มาโนดฟาร์มครับพี่น้องบรรยากาศช่วงแรงๆนะครับอากาศร้อนเอามื้อนี้ก็เลยพามาเบิ่งช่วงแรงๆฝากไว้ครับพี่น้องคู่แม่ลูกสวยๆอ่างวดทองงามๆทองแปดเดือนเดือนหน้าก็คลอดแล้วนะครับผมเป็นทองแรกพร้อมนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็
ครับ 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 อันลูกเพิ่นอยากดื้อจักหน่อย
ง่วหน่อยครับพี่น้องปูนมาอยากออกมาไปได้หุ่นก็ได้เข้าคู่กันแล้วพี่น้อง
บ่อยู่น้ำแม่
นะครับใครสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับบาวาที่มาเป็นสื่อกลางกับมีหน้าที่นำเสนอนะครับแล้วก็อ่าถ่ายทอดให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง
ครับ ไรมาเนี่ย
นะครับหลายท่านก็ อาจจะเบิ่งในกล่องมาจูใจก็เชิญชวนมาเบิ่งตัวจริงที่คอกที่ฟาร์มเพิ่น
ไล่มาเนี่ยโอ้ย
อ่าก็จะเป็นเรื่องดีที่สุดครับพี่น้องคอกนี่ฟาร์มนี่มาตรฐานการเฮ็ดคอกการดูแลนะครับการเลี้ยงดูนะครับมาพูดมาคุยกันก็ได้เนาะน้องเจ๋งเนาะอ่าสำหรับวันนี้ก็
ครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณน้องเจ๋งนะครับขอบคุณทีมงานมาโนดฟาร์มนะครับมีของดีมาให้พี่น้องเขาได้ชม
ครับ ครับ
ผู้ได้ชมง่วงงามก็มีความสุขครับพี่น้องเบิ่งก่อนนอน
ครับ
นะครับผมกินเขาวก็เบิ่งนะครับขอให้ว่างก็ได้เบิ่งก็มีความสุขนะครับผู้เฮ็ดงานบ้านเมืองนอกเมืองหน้าเฮ็ดงานอยู่ในเมือง
ครับ
นะครับผู้เลี้ยงงัวอยากจะเริ่มเลี้ยงก็ศึกษาไว้ครับพี่น้องงบประมาณถึงมาลองเอาไปเลี้ยงก่อนนะครับเลี้ยงแบบใดก็ได้เนาะ
เรียกไปได้ก็ได้ครับ
นะครับขอให้ใจรักแล้วต่างงบประมาณค่อยๆพัฒนาไปนะครับอ่าเดี๋ยวเบื้องของเพิ่นงามเพิ่นพัฒนาแล้วก็ดีใจนำ
ครับ ครับ
วันนี้มาวันที่จากลาไปซ้ำนี้นะครับผมอย่าลืมฝากไว้มาโนดฟาร์มวัวงามคุณภาพนะครับผมจากกาฬสินธุ์ครับพี่น้องจากลาไปซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีคร
ครับผม ครับ ครับสวัสดีคัรับ
บ